มาตั้งแต่ช่วงเช้า แล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณณัฐนันท์ ปัตตแวว คุณมีสิทธิ์ พัวพิทยากร คุณวิจิตร ปัตตแวว คุณแม่หวย พัวพิทยากร ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการรับเสด็จพระแม่อุมา ปางพระแม่สกันทมาตา ซึ่งเป็นพระมารดาแห่งจักรวาล และต้องขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่ง บัดนี้สิ่งที่ท่านได้เป็นเจ้าภาพอัญเชิญพระแม่ พระแม่ได้รับรู้เจตนาทั้งหมดทั้งสิ้น และพระแม่จะประทานพรอันยิ่งใหญ่ให้กับท่าน วันนี้พวกเราจะได้อารตีพระแม่ ก่อนอื่นก็จะได้สวดนะพระมันตราเขาเรียกว่ากายตี กายตีนั้นนะใครก็ตามที่ได้สวดบทกายตี เป็นการระลึกถึงพระแม่ทุกภาคปาง เป็นการระลึกถึงพระแม่ลักษมี เป็นการระลึกถึงพระแม่สุรสวดี เป็นการระลึกถึงพระแม่สกติ เป็นการระลึกถึงพลังแห่งแสงอาทิตย์ที่เจิดจรัส ใครก็ตามที่ได้สวดกายตี แม้แต่ทุกข์นั้นมาเผชิญอยู่ตรงหน้า ก็จะมาลายหายสิ้น ใครก็ตามที่ได้อยู่ในความทุกข์กายทุกข์ใจ ถ้าได้สวดกายตีมนตา ก็จะได้หายสิ้นจากความทุกข์นั้น ผู้ที่มีความสุขแล้ว เมื่อสวดกายตีนะ พลังแห่งกายตี ก็จะทำให้ผู้นั้นได้รับความสุขความเจริญ บัดนี้คืนนี้เราจะได้สวดบทกายตีกัน ซึ่งเป็นพระมันตราของการสวดพระแม่ เราจะขอเริ่มสวดเก้าจบใน กายตรีมันตาเพื่อ อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพและขอให้พระแม่สกันทมาตาทรงพระเกษมสำราญในการรับชัยชนะในครั้งนี้ในการประสูติในครั้งนี้ในการเฉลิมฉลองใน ครั้งนี้บัดนี้ราตรีนี้ขอสวดกายตรีเพื่อน้อมถวายแด่พระแม่และขอความสุขความเจริญในการสวดกายตรี ขอให้เจ้าภาพได้พบกับความสุขความเจริญ โอ
มบูราปุวาจวา ตาชวิตุงวาเรเนียมบาโกเดวัญญาดิมาหิติโยโยโนปัจจุร้ยา
นี ลูกได้น้อม ถวายปัจจัยแด่ท่านสวามี ศิวนันดา บาบาโกเฮ เพื่อร่วมสร้างเพื่อซื้อ ปัจเพื่อซื้อผลไม้รากไม้เครื่องสักการะบรรณาการทั้งหมดทั้งสิ้น ขอพระแม่ทรงพระเกษมสำราญและรับเครื่องบรรณาการของลูก บัดนี้ลูกขอพรจากแม่ด้วยเถิดขอให้พระแม่โปรดมีเมตตาประทานพรแก่ลูกณ บัดนี้เถิด ขอให้
โอ